หลังจากใช้น้ำยากำจัดไรแล้วฉันถึงรู้ว่าเตียงสกปรกมาก เต้นแรงแสงอัลตราไวโอเลตผลการกำจัดฝุ่นเป็นเลิศ แรงดูดที่เพิ่มขึ้น 7200 พอกำจัดไรลึก 1 วินาทีกำจัดฝุ่น ผิวแพ้ง่ายคนรักความสะอาดและผู้ที่มีเด็กและสัตว์เลี้ยงที่บ้านต้องใช้ค่ะ แนะนำอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายกำจัดไรได้จริงๆ กำจัดไรฝุ่นมลพิษเป็นศูนย์ความเสียหายเป็นศูนย์ แสงอัลตราไวโอเลต UV มีหน้าที่ฆ่าเชื้อและกำจัดไรและผิวของฉันก็ไม่มีอาการแพ้และสิวอีกต่อไป หัวปืนสองแบบไม่ต้องใช้สายติดรถที่บ้านก็ได้ ความจุขนาดใหญ่ล้างทำความสะอาดง่าย ซื้อคันเดียวใช้ได้เป็น 10 ปี ใช้งานได้นาน 30 วันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ต้องมีติดบ้าน หากคุณต้องการมีสุขอนามัยที่ดีที่บ้านเครื่องกำจัดไรเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แรงดูดนับหมื่นปาแม้ใช้นานแรงดูดไม่มีลดทอนใดๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองในอากาศหรือสารก่อมะเร็งจากการเผาผลาญของมนุษย์ หรือขนบนพรมโซฟาสามารถดูดทำความสะอาดได้ เมื่อรวมกับหลอดไฟฆ่าเชื้อโรคอัลตราไวโอเลตในตัว จึงสามารถช่วยฆ่าเชื้อและกำจัดไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังการใช้งานไส้กรองยังสามารถล้างและใช้ซ้ำได้ การออกแบบไร้สายไม่ได้ถูกจำกัดด้วยพื้นที่และยังสามารถทำความสะอาดบ้านในขณะที่ฆ่าเชื้อและกำจัดไรได้ดี มันมีประโยชน์จริงๆ ฉันเสียใจจริงๆ ที่ไม่ได้ซื้อให้เร็วกว่านี้ เตียงของคุณสะอาดจริงหรือ ฉันพบว่าเตียงสกปรกมากหลังจากใช้เครื่องกำจัดไร ไม่ว่าบ้านของคุณจะสะอาดแค่ไหน คุณตากผ้านวมบ่อยแค่ไหน ก็หยุดการแพร่พันธุ์ของไรไม่ได้ ถ้าคุณต้องการเตียงที่สะอาดและนอนหลับสบาย ใช้เครื่องมือกำจัดไรความถี่สูงนี้อย่างรวดเร็ว การกำจัดไรด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตตากแดด 12 ชั่วโมง